นี่ก็อยู่บนสะพานอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ใส่เกียร์หนึ่ง เหยียบเบรกเหยียบคลัตช์ไว้นะครับ หัดยกคลัตช์เบาๆ เนี่ยรถมันจะไปแล้วแต่มันติดเบรกอยู่ จังหวะเงี้ย จังหวะเนี้ยต้องปล่อยเบรก นะเราก็จะข้ามมาแล้ว นะลองใหม่ เหยียบเบรกเหยียบคลัตช์เหยียบเบรก ยกคลัตช์ เครื่องสั่นแล้วพร้อมจะไปแล้วปล่อยเบรก เราก็จะสั่นนี่คือการฝึกหัด ออกตัวบนทางลาดชันที่ถูกต้องนะ เหยียบเบรกไว้ ยกคลัตช์ ยกคลัตช์เครื่องจะสั่น ยกคลัตช์เครื่องมันสั่น จังหวะเครื่องสั่นให้ปล่อยเบรกนะครับ แล้วเราก็จะข้ามสะพานมานะครับ ประมาณนี้